คนเกิดปีเถาะคนชมไม่หยุดปังสุดทุก step ดวงการงานเนี่ยครึ่งปีหลังจากเนี้ยมีโอกาสได้รับโอกาสดีๆ คุณต้องพิสูจน์ตัวเองนะ ต้องบอกเลยงานคุณจะหนักมาก คุณจะโดนโยนงานให้เยอะมาก คุณจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมงานผมไม่เคยทำทำไมงานที่ฉันไม่เคยเจอแบบนี้ คุณขาคุณอย่าปฏิเสธ ครึ่งปีหลังจากเนี้ยอะไรที่มันมีความรู้สึกว่าความยากง่ายแก้ไปตามอาการ แล้วอีกเรื่องหนึ่งสำหรับวิบากกรรมของคนเกิดปีเถาะก็คือ ดวงการงานจะถูกส่งให้ไปอยู่ไกลขึ้น เช่นอยู่ดีๆก็อ่ะเธออยู่กรุงเทพใช่ไหม ฉันส่งเธอไปรับผิดชอบงานที่เชียงใหม่นะ อย่าปฏิเสธ
โอ้
เพราะถ้าเกิดคุณปฏิเสธเนี่ยคุณจะไม่ได้โยกย้ายดวงดาว ดวงคือการโยกย้ายดวงดาว นั้นทุกการเดินทางถือว่าดีสำหรับคนเกิดปีเถาะ เรื่องราวของการเงินเนี่ยต้องบอกว่าใครที่มีงานประจำเนาะมีโอกาสได้งานจ็อบเสริมจากไอเดีย คุณฟังนะ คนเกิดปีเถาะตอนนี้คุณมา list เลยว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้าง เช่น คุณทำงานประจำเป็นฝ่ายบัญชีแต่คุณทำอาหารอร่อย คุณลองดูซิว่ามันทำอาหาร Delivery ได้ไหม คุณลองใช้ความสามารถที่คุณมีเนี่ย มันจะก่อเกิดเป็นงานอาชีพเสริมได้ดี เรื่องความรักคนปีเถาะโดยเฉพาะคนโสดนะคะ มีเกณฑ์เข้ามา มันจะเข้ามาโดยคำว่าเพื่อนก่อน อย่ารีบ คนปีเถาะโดยส่วนใหญ่เป็นคนใจเร็ว ไม่ชอบแบบต้องใช้เวลา แต่ครั้งนี้แนะนำคนเกิดปีเถาะโดยเฉพาะคนโสด ถ้าคุณเร็ว หรือคุณมีความรู้สึกคุณรวบรัดตัดตอน หรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากเป็นแฟนเลย คุณจะพังและวินาศมาก คนมีคู่เนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะ หลายๆ คนโดยส่วนใหญ่ชีวิตเนี่ยมันมีความเข้าใจมากขึ้น เธอคนเกิดปีเถาะความน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่าตัวเขาเองเนี่ยชีวิตที่ผ่านมาเหมือนกับต่างคนต่างทำงาน ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกัน ไม่มีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์ต่อกันที่ผ่านมานะ
อืม
เลิก ดังนั้นคนเกิดปีเถาะใช่ไหมฮะโดยเฉพาะคนมีคู่เขาจะระมัดระวังมากขึ้นเขาจะเริ่มปรับตัวเองนะเรื่องของชีวิตการมีคู่เนี่ยเขาเองเขาจะมีความรู้สึกว่าทำให้ดีที่สุด
อืม
เลยมีความเข้าใจกันมากขึ้น เรื่องสุขภาพฝากเรื่องหนึ่งคือคนปีเถาะจะกลัวอยู่เรื่องเดียวคือกลัวคนไม่รักเขาบอกคนเกิดปีเถาะเนี่ยโดยส่วนใหญ่ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ยมีความเครียดเกิดจากกลัวคนนั้นจะไม่รักกลัวคนนี้จะไม่เข้าใจ แล้วทุกอย่างแคร์ทุกคนแคร์จนเป็นทุกข์ทุกข์จนสุดท้ายเป็นซึมเศร้า
อ๋อ
พี่เชื่อไหมเรื่องนี้มีอยู่จริงนะนั่งทำงานนี่รู้สึกเอ๊ะฉันผิดไหมทำไมเขาไม่ยิ้มให้ฉันคำว่าทำไมเกิดขึ้นเยอะมากสำหรับคนเกิดปีเถาะถ้าคุณปล่อยวางได้ทุกโรคจะไม่มา
อืม
เรื่องโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนโดยส่วนใหญ่เนาะโดยเฉพาะคนเกิดปีเถาะถ้าคุณเป็นคนที่แบบแบ่งปันหยอดเล็กหยอดน้อย
โชคลาภ
และมีคนมีความรู้สึกว่าเราเองเราเป็นคนที่แบบจิตใจดีเนี่ยโชคลาภจะเข้ามาเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกจิตใจไม่อยากแบ่งปันใดๆหรือความไม่มีความสุขอะโชคลาภจะไม่เข้า
อืม
คุณต้องเคลียร์ความรู้สึกกับการที่คุณแคร์ทุกๆคนไม่ได้ อะไรที่คุณเลือกที่จะไม่พูดโดยส่วนใหญ่จะมีปัญหา ต้องเลือกที่จะพูดทุกอย่างพักผ่อนให้เพียงพอความเครียดเคลียร์ไปให้หมดแค่นี้แหละคุณเดี๋ยวเงินก็จะเข้ามา
เออ ค่ะ